มีเวลาเสี้ยววินาทีเนี่ยก็เตะแม่นอายุเยอะขึ้นแล้วแต่ธีราทรก็รู้วิธีการว่าทำยังไงที่จะไม่ปะทะเมื่อวานมันมีธีราทรศุภณัฏฐ์แล้วก็มีโบอาเคียลงมาธีราทรเนี่ยวิธีการที่คุณจะทำให้เขาเล่นแล้วแบบทำให้เขาออกบอลไม่แม่นยำน้อยที่สุดเนี่ยนะคืออุ้มเนี่ยต่อให้แบบมีเวลาเสี้ยววินาทีเนี่ยก็เตะแม่นเพราะว่าเขาอยู่กับสถานการณ์นี้มาตลอดคือเขาเรียนรู้ตัวเองว่าคนที่มีเวลาอยู่กับบอลแล้วตั้งแล้วเตะแม่นเนี่ยอาจจะไม่แปลกอะไรเพราะว่านั้นมันฝึกได้มันฝึกคืออยู่คนเดียวคุณก็ฝึกได้คือก็ตั้งแล้วคุณก็เตะให้นิ่งแล้วคุณก็เอาไปหาสถานการณ์เอาอะไรมาบังอะไรก็ว่าไปตามทำเป็นกำแพงหลอกนู่นนี่นั่นแต่ว่า
ค่ะ
ในชีวิตจริงเวลาเล่นในสนามเนี่ยคุณต้องฝึกให้เยอะมากเพื่อเดาว่าคุณต้องมีเวลาคิดเสี้ยววินาทีเนี่ยมันขนาดไหนเพราะคนไล่บอลแต่ละทีมมันก็ไล่เหมือนกันบางคนแม่งก็ไล่บอลเร็วมากแต่เจลีกเนี่ยยังไม่ทันบอลถึงเท้าเลยมันวิ่งแล้วมันวิ่งไปจะถึงเราแล้วเราก็ต้องคิดวิธีการในการออกบอลทำยังไงให้มันพลาดน้อยเสียน้อยซึ่งพอธีราทรผ่านจุดนั้นมาแล้วอะพอมาเล่นไทยลีกเนี่ยมันเล่นจากความรู้สึกแล้วแหละว่าเร็วกว่านี้กูยังจ่ายได้ออกได้นับภาษาอะไรมาเล่นไทยลีกแล้วยิ่งเก๋าเกมแล้วอายุเยอะขึ้นแล้วแต่ธีราทรก็รู้วิธีการว่าทำยังไงที่จะไม่ปะทะจะสังเกตนะว่าเขาจะไม่เจ็บหนักเลยไหมเพราะว่าคู่แข่งไม่ได้ปะทะเขาง่ายๆหรอกส่วนใหญ่คือเขาออกบอลก่อนที่คู่แข่งจะมาถึงคือเขาจะคิดเร็วกว่าอย่างน้อยต้องมีครึ่งก้าวหรือครึ่งของเสี้ยววินาทีมันก็เยอะแล้วในฟุตบอลดังนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าจุดเปลี่ยนเป็นใครผมก็เห็นด้วยอย่างที่นายกเกียร์พูดนะว่าเป็นธีราทรเพราะว่าอ่ะแบงค์เองเนี่ยเป็นประเภทจ่ายบอลที่จ่ายดี
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่แบงค์เนี่ยไม่ได้จ่ายบอล ได้ทุกระยะแบงค์จ่ายบอลในระยะใกล้ๆจ่ายบอลเล่นกับเพื่อนทะลุช่องไปให้เพื่อนเล่นแล้วยิงประตูได้แต่ธีราทรเนี่ยจ่ายบอลได้ทุกระยะบอลสั้นบอลยาวยาวแบบเรียดยาวแบบโด่งมันได้หมดแต่ว่าแน่นอนองค์ประกอบอย่างโบอาเคียกับศุภณัฏฐ์ก็เป็นโจทย์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้แต่คนอาจจะไปมองเรื่องธีราทรเพราะว่าจุดเริ่มต้นของบอลน่ะมันมาจากธีราทรเปิดเข้าไปลุ้นจ่ายเข้าทะลุเข้าไปอะไรเงี้ยซึ่งถามว่าสิ่งเดียวที่จะทำให้ธีราทรเล่นยากในไทยลีกคุณก็ทำเหมือนที่ธีราทรเล่นในเจลีกอะหลายจังหวะที่เขาต้องเล่นให้เร็วขึ้นอะคุณพยายามเร่งให้ธีราทรเล่นเร็วขึ้นแล้วโอกาสพลาดอะถึงจะมีซึ่งขนาดบางทีไปเร่งแล้วธีราทรยังจ่ายแบบเหมือนสบายๆเลยเพราะว่าคือเขาผ่านอะไรที่มันเร็วมาแล้วไงอันนี้ผมไม่ได้ไปชมแล้วอวยว่าเขาเก่งนะเพราะว่าจริงๆแล้วอะถ้ามันไม่เก่งจริงมันก็ไปตรงนั้นไม่ได้ถูกไหมล่ะแล้วคุณภาพตอนนี้ก็ยังอยู่ในระดับที่ผมว่าไม่ได้ตกกว่าการไปเจลีกเลย
ค่ะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ